สวัสดีครับพบกับเราช่อง น้องมีชัยนะครับวันนี้ก็ เปิดน้ำใส่อ่างให้เล่นดูน้ำหายหมดแล้ว เหลือครึ่งอ่าง นี่เล่นไปรอบนึงแล้วนะครับผมเล่นไปรอบนึงแล้วเพราะว่า เปิดไว้เกือบเต็มนะครับผมพอมีชัยเข้าเล่นเท่านั้นแหละ น้ำหมดเลย เอาลงอ่างให้แม่ดูหน่อยเร็วลงอ่างให้แม่ดูหน่อยเร็ว ไป ลงอ่างให้หน่อย ลงอ่างเร็ว มาลงมา ลงอ่างหน่อย ลงอ่างเร็ว โอ้ย ไป ลงอ่างให้แม่ดูหน่อย โอ้ต้องยืนใกล้ๆถ้าอยากให้ผมลงอ่างต้องยืนผมใกล้ๆครับ ลงไป ลงไปเลย เอ้ยเข้าไปหนึ่งขา เข้าไปสองขาแล้ว เอายังไง เล่นอิ่มแล้วเหรอ ฝั่งนู้นถามอาการกันอยู่ โอ้ มา ใช่ มาเร็ว มา ต้องหลอกล่อ โอ้เล่นอิ่มแล้วไม่อยากเข้าเลย น้ำหายไปครึ่งแล้ว เข้ามา เขา ลงไป ไม่รู้ว่าอยากเล่นหรือไม่อยากเล่นเนี่ย แต่เขาเล่นไปรอบนึงแล้ว ต้องหลอกล่อ พ่อต้องเอาเข้าขาหนึ่งก่อน เอา ขาค่อยขาค่อย เข้าไป น้ำมันน้อยอ่ะพ่อน้ำมันน้อย ดูคอดูคอ ดูคอดูหลังดูขน เหยียบตีนกันเหยียบตีนกันเหยียบตีน เอายังไง จะเล่นหรือไม่เล่น ไม่เล่นก็ไป หาป้าหน่อยไปถามอาการป้าหน่อยดิ เป็นยังไงป้า ท้องอืด นะครับ จะถ่ายท้องนะครับผมแต่ถ่ายยังออกไม่หมด ถ่ายออกมาเมื่อวานมีแต่ดิน มีแต่ดินเลยวันนี้เหมือนปลาเป้าเลย ก็ถ่ายเรื่อยๆอยู่นะครับผม แต่ตอนนี้ก็ ยังถ่ายออกไม่หมดนะครับผมยังถ่ายไม่หมดหรอก น่าจะเป็นสัญญาณบอกนะครับผมว่าใกล้จะคลอดแล้วผมดู อย่างหนึ่งนะครับผมเพราะว่าหัวนม แม่ขนุนนี่ เริ่มชี้มากแล้วก็เริ่มแดง หัวนมเริ่มแดงแล้ว น้ำนมนี่บีบนี่ ไหลจ้าดๆเลยนะครับ น้ำนมไหลแล้ว การก็ เหมือนจะถ่ายท้องนี่ถ่ายท้องเมื่อ 2-3 วันนี่กินดินเยอะนะครับผม ก็เลยงดเป็นอาหารแล้วก็ให้ เป็นน้ำเกลือ โอ้ยนี่ก็มาจกตูดเขา <laughs> ให้เป็นน้ำเกลือแล้วก็เดี๋ยวจะไปตัดกิ่งไม้มาให้ แต่มาสังเกตเมื่อวานวันนี้ หัวนมชี้มากนะครับผมหัวนมเริ่มแดงแล้วก็ชี้ด้วย วันนี้ก็จะเต็ม20 เดือนแล้วนะครับผมเต็ม20 เดือนแล้ว แต่ มีนานี่ถ่ายท้องก่อนจะออกประมาณ1 อาทิตย์ 1 อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์นะครับผมก็ถ่ายท้องก่อนแล้วก็คลอด ขนุนก็อาจจะถ่ายท้องเสร็จแล้วก็ เริ่มเฝ้านะครับผมเริ่มได้เฝ้ากันจริงๆจังๆแล้วเพราะว่า มองดูนมวันนี้รู้สึกว่านมเปลี่ยนไปมากนะครับผมนมเปลี่ยน แต่ท้อง เดี๋ยวก็ถ่ายออกนะครับผมท้องถ้าถ่ายออกรอบนี้ก็คงจะ ยังไม่ให้หญ้ายังไม่ให้อาหารนะครับผมก็กินอยู่ แต่ที่นี่ก็คือ หัวนมเฮ้ย เฮ้ย หัวนมเริ่มแดงแล้ว หัวนมเริ่มชี้มากแล้วก็แดง นะครับผมเริ่มแดงเริ่มชี้แล้ว กินหญ้าก็กินอยู่นะครับผมแต่ ก็คือท้อง ยังป่องอยู่ก็เลย ไม่ให้นะครับเมื่อคืนก็ถ่ายไป2 กองแต่ก็ยังไม่ลดเนาะ ก็ยังก้อนใหญ่ยังไม่ออกหรอก แล้วก็ ใช้เป็นยานวดนะครับผมทาที่ท้องแล้วก็ให้กินเกลือแร่ เดี๋ยวก็จะเอาต้นไม้นะครับผมเอาต้นไม้ตัดต้นไม้มาให้กิน ไอจิ๋ววันนี้ก็กวาดทำความสะอาดคอกแล้วก็เลยเอามาผูกข้างนอกนะครับผมผูกให้เล่นน้ำหน่อย ผูกให้เล่นเดินเล่นกับแม่กับป้า หัดผูกโซ่ไว้หน่อย โอ้ยกินนมแล้ว โอ้แม่ถอยให้กินนมดีๆหน่อย แม่มันไม่ถึง ถึงไหม โอ้ถึงอยู่ถึงอยู่ถอยไปถอยหน้าถอย มา กิน กินหรือเปล่าเยอะดูดเล่นหรือเปล่า ทำไมไม่มี การอื่นเนาะ ถ้าน้ำนมไหลในคอเขาจะอึกอึกอึกนี่ยังไม่ไหลนะ ดูดก่อน เริ่มอืดแล้วได้ยินเสียงแล้ว นี่ถ้าเขาอื่นนี่ตรงคอ ข้างล่างมันจะดิ้นดึกดักดึกดักนะครับผม โอ้ย กินนมให้คือๆหน่อย ไม่ใช่โตกับเขาง่ายบอกกินเทละจัดเทละจัด เทละเจ็ดอยู่นี่ นี่อาการ เขาจะเริ่มเล่นนมแล้วเพราะว่า นมเขาจะเริ่มคัดนะครับผมนมแม่มีนาแม่ขนุนนี่จะเริ่มคัดจะเริ่มแบบ เขาจะเริ่มปวดเต้านมแล้วเพราะว่าผมสังเกตดูแล้วเขาดึงหัวนมเล่น เมื่อตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ว่านมก่อนจะคลอดนมมันจะคัดนะครับผมน้ำนมมันเริ่มจะทำงานแล้วก็เต้าจะขยายใหญ่ เขาจะเริ่มเจ็บนม นะครับผมว่าเต้านมเขาจะตึง ดู <laughs> นี่พาเดินไปแล้วนะครับผมพาเดินเมื่อกี้แล้วก็เมื่อเช้าก็ถ่ายไปกองหนึ่งแล้วก็หนึ่งก้อน แต่ก็ยังไม่ยุบแต่ก็ลดลงกว่าเมื่อคืนอยู่ กลางคืนก็ผายลมปูดปูดปูดอยู่ นี่ มาสังเกตวันนี้นม หัวนมชี้นะครับผมทั้งชี้ทั้งแดงแล้วก็แม่มีนาแม่ขนุนเขาจะ จับเต้าบ่อยนะครับผมจับเต้าบ่อยเป็นอาการของการ อุ้ยน้ำนมปี๊ดๆเลย คลอดง่ายๆเด้อเอาแบบแม่มีนาเลยเด้อขนุน เดี๋ยวพ่อจะนั่งดู ให้หลาคลอดแล้วก็ เดี๋ยวพ่อค่อยเข้าไปช่วยโอเคไหม โอเคครับ เอาสมาชิกเอาน้องมาให้เล่นกับมีชัยหน่อย โอ้ เดี๋ยวเข้าควานเก็บขยะเสร็จก็จะไป ตัดกิ่งไม้แล้วก็จะไปตัดหญ้ามาไว้นะครับผมตัดหญ้ามาไว้ อวัยวะเพศก็เริ่มบวม แต่บวมอวัยวะเพศบวมมาบ่อยแล้ว นี่เห็นไหม เขาจะอยู่ไม่ได้เลย เขาจะ จับเต้านี่ คือเต้านมเขาคัด นะครับผมเต้านมเขาคัดเขาจะ เอามือเขาเนี่ยล้วงไปจับไปบีบบ่อย เนาะอ่ะ ไหนถามอาการคุณป้าหน่อย เป็นยังไงป้า เอ้ยเป็นยังไง ใกล้คลอดหรือยัง รีบคลอดคลอดง่ายๆนะ มันจะได้มีเพื่อนเล่น แต่ตอนนี้ถ่ายออกก่อนนะ <laughs> ถ่ายออกให้ท้องมันบกก่อนนะ <laughs> วิท้องลงมาก วันนี้ดูใต้ท้องแล้วก็ จิ๋มก็เริ่มบวมแล้วนะครับผม โอ้ผมจะเป็น คนช่วยคลอดผมจะยืนเป็นกำลังใจให้ โน่นไปหากินหญ้าเขา มั่วจริงๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม